เดี๋ยวไป
โอ้ครับท่านผู้ชมครับ โตโต้โตโต้ดูอะไร
นะ
ดูอะไรอยู่ลูก
ดูดิงลุงกบ
ไหนอะไร
ลุงกบ
อุ้ยครับท่านผู้ชมครับหลานชายเพิ่นเพิ่นเจอกบครับนี่ครับ เดี๋ยวจับจับออกมาดูสิ โตโต้จับออกมาดูสิอะไร
เพื่อน
เพื่อนบอก
ไม่ได้ว่าอย่างเลยเปื่อน
อุ้ยมีกบครับท่านผู้ชมอยู่นี่
มีกบ
ตอนนี้ไง
โอ้ย นู่นนู่นไปนู่นแล้ว
นู่นแล้ว
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ดูกบ
อย่าเพิ่ง
ดูกบลมก่อน
เดี๋ยวเราดูตัวเลขสิ
ดูตัวเล็ก
อืม
โตโต้เห็นแล้วลูก หืม
ไปแล้ว
ครับ
ครับท่านผู้ชมครับนี่ครับ
เฮ้ยเฮ้ย
หลานชายเห็นพอดีครับ
อุ้ยมันพองตัวแล้วแหละลูก
อุ้ยเดี๋ยวมันเออมันพองแล้วพองแล้วเออนั่น
เฮ้ย
หมูจะหยาดนั่นมันนะ
เออ
ตัวจะจับ
อุ้ยมันพองตัว
ไอ้พอดีเพิ่นห้องนั่นนึกว่าจะ
มันมี
เฮ้ย
เป็นเห็นอย่างนะ
อุ้ยอุ้ย
เห็น
มันจะมีตัวเลขบ่น้อนี่
อึ่งอ่างครับ
เฮ้ย โอ้
หลานชายเห็นไม่อยู่บ้านหน้าบ้านนี่เลยค่ะ
เออนี่ครับอยู่หน้าบ้านนั่นนะ หนึ่งห้าสอง
ขึ้นมาอยู่หน้าบ้าน
อันนั้นมันมันมาได้ไงอ่ะ
นี่เห็นมัน
ได้มันมาได้ไงอ่ะ
มาจากนี่
มา
ไหนดูดิดูตัวเลขสิ
มามาไหนอ่ะ
ไหนแก้วแก้วดู
มาบ้านเรา
มาบ้านเราอ่ะ
ตัวเลขสิ
ครับ
มัน มันมันมันแต่เอินหันอ่ะ
อุ้ยมีตัวเลขอีหลีตัวน่ะ
มันกระโดดขึ้นบ้าน
มีใครเต็มท้องเลย
มันจะโดดขึ้นบ้านบ่
อุ้ย ไข่เลยลูก
ไข่เต็มท้องเลย
ใคร
โตโต้นั่งดูชิ
ใคร
โอ้
ใคร
โอ้
เห็นบ่
โตโต้เห็นเป็นเลขอะไรลูก
ใครไข่เด็ก
ไหน
ไข่เด็ก
ตัว ตัวเตอเห็นเป็นเลขอย่างเดียว
โอ้ย
อุ้ยทำไมดำๆเลยล่ะพี่
เป็นใคร
ทำไมนดำไข่ดำดำ ดำดำ
อุ้ยนี่นี่
อุ้ยเพ่งกระพ้องเนาะ
อุ้ยตัว
มันพุ่งอ่ะ
อุ้ยตัวแดงๆเลยไหม
นี่นี่
นั่นไงนั่นไงตัวเลขแก้ว
นี่
มีแดงๆนี่
แต่มัน
นี่นี่
คำเกี่ยวเหล็กหาอยู่ข้างหลัง
ตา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 มัน
นี่เหล็กหาเนาะ
นี่นี่ท่านผู้ชม
ตาตาไล่
อุ้ยคนอื่นคนอื่นให้ไรมันคำแก้วเห็นแปดห้าเด้อ
ไล่ ตาไล่ ไล่
ครับ
ไล่ตาตานอน
เคแปดห้าบอก
นี่ไงนี่ห้า
ตาตาตาลาย
นี่เหมือนแปด
ตานอนตาตาตาลาย
คนอื่นเห็นตัวไหนนี่นี่แปดห้านี่คำแก้วเห็น
นี่นี่
อืม
นี่แปดนี่
นี่ไง
อืม
ห้า
ยังไงเนี่ย
ไหนโตโต้เห็นเลขอะไรลูก
เห็นเห็นได้กบ
เห็นเลขหก
เห็นเลขกบ
อืม
เลขกบเป็นเลขอะไร
เป็นเป็นเลขตรงเนี้ย
เลขอะไร
เลขอะไร
เจ้าไฟ
เห็นไหม
ไม่ใช่นู่นนู่นเลขตัวเลขในกบนู่น
ดูได้เลยกบ
เออเนี่ยเลขอะไรลูก คำแก้วเห็นเป็นแปดห้า เดี๋ยวเดี๋ยวผมเบิ่งกันครับท่านผู้ชม
มันแล้ว
นี่แก้วแก้วอย่าเพิ่งเพิ่งพิงมาพิงมา
ไงไง
ค่อยค่อยค่อย นี่นี่นี่ตัวตัวดำๆนี่ครับท่านผู้ชม
นี่นี่เหรอพี่
เออนั่นแหละ
อืมเก้า
ดูดูเอาเลขอะไรบ้าง
เก้าหรือหกนะ
อู้เจ็ดห้าศูนย์ หรือเจ็ดห้าหก
เลขยังได้น่ะ
เออ
นี่
เอออะไรให้
เจ็ดข้างหน้า
อุ้ยสามหาหก
ข้ามันตะดิ
ตัวมือก่อน
สามหกศูนย์
เออ เหมือนเจ็ดหกศูนย์หรือสามหก
ไข่เต็มไข่เต็มเลยอ่ะ
นี่นี่อยู่นี่แล้วแก้วแก้วจับไว้ก่อน
ครับไข่มันเต็ม
อืม
ให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งอย่าเพิ่งเด้อ
เลยครับ
แต่วันนี้โทรศัพท์มีนะชัดอยู่ อืมเนาะ
นี่เลขยังครับท่านผู้ชม
ไข่มันเต็มท้อง
มีเลขเลขเก้า
เลขเก้าเลขหก
ผมผมผมเห็นนะเลขเก้า เดี๋ยวอย่านิ่ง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 
ทำไมไม่ถอดดอนเหรอ
นิ่งนิ่งก่อน
ไม่ถอดดอนเหรอไอ้วุฒิอ่ะ
มีเลขเก้าเลขสอง
นิ้วเหมือนชี้
โตโต้เห็นเลขไหน
อืม
เลขตัวนี้
เลขอะไรล่ะลูก
เลขเลขตัวเลขหนึ่ง
เก้าสอง เลข
ขอ
สองเก้าแปดไหมเขาเห็นกบ
ง
ดูดูโตโต้ชี้
ครับ สำหรับตัวผมเห็นเป็นสองเก้าแปดด้วยครับท่านผู้ชม
ไม่ได้ทีนะ
อุ้ย
เลขอะไรโต้
แต่ว่าเห็นเห็นชัดๆคือ
หก
นี่นี่นี่เจ็ดหกศูนย์หรือไม่ก็สามหก
อ๋อนั่น
แม่นบ่
ศูนย์อุ้ยสาม
จะถูก ชาม
นี่ไงเลขสาม
สามหกศูนย์บ่
ชาม
อ่า
เอาเอานิ้วนิ้ว
นี่นี่มันเปลี่ยนไปแล้ว
บ่เปลี่ยนนี่ยังอยู่เลยเลขหก
สามสาม นี่ นี่หกตรงกลางเนาะยังอยู่เนาะพี่เนาะหกศูนย์ยังอยู่เนาะ
เพื่อนน่ะ เพื่อนใคร
อืมนี่
อืม
แต่ว่าเลขข้างหน้าเหมือนสามตัวใหญ่เลยนะโอ
นี่นี่
กบ
อืม้
กบใครหยิบ
แปดห้า
สามหกศูนย์
อย่าห้องที่เราอึ้งอ่างตกใจโตโตนี่
กรีด กรีดกราด
ดึงกัน
หนูเห็นนะลูกหนูเห็นหนูเห็นตรงไหนลูก
โอ้ก็แปลกขึ้นกันเนาะ
เราเห็นตรงนี้อ่ะ
เห็นตรงนี้เหรอแล้วขึ้นมาตรงนี้เหรอลูก
มันมันขึ้นมาตรงนี้อ่ะ
เหรอ
มัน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 
มันมันกระโดดมาบ่
มันมันมันตัวโดดไปตรงนี้อ่ะ
เนาะ
อ๋อ
อืม
อืม
เพิ่นเล่นหน้าบ้านอยู่ผู้เดียวเนาะ
มัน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 เล่นอยู่ในบ้าน
อืมมันเล่นอยู่หน้าบ้าน
มันกระโดดมาตรงนี้
มันเล่นอยู่ในบ้านตลอด
แล้วเราก็มันมาอยู่ตรงนี้เหรอลูก
อืม
ครับ
นี่ครับท่านผู้ชมครับ
มัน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 อยู่ในต้นไม้
เออ
อืม
เอาเอาไว้
นี่ครับมันสิมาให้โชคให้ลาภบ่พุ่น
เอาวาง
โอ้ดูดูดู
เอาวาง
พุ่นครับ
เอา
พุ่น
ออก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 
ว่า
เอาวาง
ออก
ออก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 เดี๋ยวนี้มันว่า
เอาวาง
เออออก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 
เอาวาง
อืม
วางเร็วเอาเอาวางกบ
เอาสรุปว่าเห็นมันตัวใดนะชัดๆเลย
เอาเอา
สามหกศูนย์บ่
เอาวางกบ
สามหกศูนย์คำแก้วเห็นแปด
เอาวางกบ
พี่เห็นเป็น
ห้า
เลยเอาวาง
สอง เก้าแปดพี่เห็น
เลยวางกบ
แต่ว่ามันมีสามตัวเนาะตอนแรกเขาเห็นเจ็ดห้าศูนย์แล้ว
เลยวางกบ
แล้วแล้วก็คำคำแก้วเห็น
ก็สามหกศูนย์
เจ็บวางกบ
เป็นแปดห้าบ่
แปดห้า
เจ็บเจ็บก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 บ
สองสองตัวแปดหากับหาศูนย์
เอาไว้นี่เหรอ
นี่ครับ
แปด แปดห้า
ให้อยู่ตรงนี้เหรอครับ กระโดดละ
มันสิเข้าบ้าน
นี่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 
โอ้แปดศูนย์
แปดศูนย์เออมันคือเป็นได้
นี่ครับท่านผู้ชมศูนย์แปดครับไอ้กบกบตัวต่อจะเพิ่ง
เออ
เออยังเป็นเลขแปดอยู่
เนี่ยเนี่ย
นี่ครับกบกระโดดมาพอดีครับไอ้ว่ายังก็เขาเรียกยัง
อึ้ง
ใครแค่ตัวนี้อี
อึ้ง อึ้งกระโดดมาใส่เป็นตัวเลขเลยครับท่านผู้ชมครับแปลกแปลกมากเลยครับนี่ครับ
ใครใครดู
ศูนย์แปด
ใครใครจะกุ๊ก
ศูนย์แปดโอ้ยแก้วเอาอีกแล้วร้านชายคนนี้
อันนี้
นี่ครับ
โตโต้
เตอร์เตอร์นี่
เออเขาเกิดยังไงโตโต้
นี่ครับท่านผู้ชมศูนย์แปดครับ
เขาอะไรเรียกอะไรเรียกว่าอะไรครับ
เล่
เรียกเรียกว่าเรียกว่าอะไร
เด็ก เล่เล่ขา
เรียกเรียกว่าอะไรตัวอะไรนี่
ตกตกตกกบ
อึง
ตัวกบ
อึงมาให้โชคแล
ตัวกบจะเรียกกบ้
วอึงมาให้โชคแล้วครับโตโต้
ตกกบจะโดด
นี่ครับนี่ครับ
ตกตก
เพิ่นกระโดดมาใส่ตรงนี้ครับ
ไม่ไปตกคนนี้
วงกลมเป็นศูนย์แปดเลยไหม
ตกตกตกอยู่
อืม
แม่นบ่นี่
เออ
อืม
ศูนย์แปดแปดศูนย์
เฮ้ยเฮ้ยบ่แม่นขึ้นเลขเก้าเถอะล่ะกบ
เออคือเดียว
เก้าคุณแดด
นี่นี่
แปดเก้าศูนย์นะ
นี่นี่นี่
ไม่ผันจี
แปด
ออก
แปด
ออกไหมลูก
เก้าเก้าแปดหรือว่าศูนย์แปด
นี่ไงได้เอาเอา
โตโต้ว่าเลขนี้ออกไหมลูก
เอาวางตรงนี้ไหม เอาเอาวางตรงนี้
นี่โตโต้ว่าเลขนี้ออกไหม
แม่นี้ออก
เลขนี้ออกครับนี่ครับ
ใช้นี้ใช้นี้ ใช้ตัวนี้
โอ้ยมันบ่ไปไหนเลยเนาะ
ใช้
ดูดูอยู่อยู่ในมือ
อืมมันกระโดดอยู่แต่นี่
แล้วก็
ครับ
เอาเอาวางไว้ตรงนี้
เหรอ
เอาวางเห็ดต้นไม้เลย
ครับนี่ครับมันมาบ้านหาบ้านผมครับบ้านบ้านผมกันและบ้านเลขที่หนึ่งหาสองครับท่านผู้ชมครับ
เอาเอาวางใส่ตรงนี้
เออ
ครับ
พอดีเลยฝนก็ตกพอดีเนาะ
เอาเอาเอาวางใส่ตรงนี้ เอาเอาวางใส่ตรงนี้
นี่ครับ เสียงฝนก็กำลังตกพอดีครับท่านผู้ชมครับอึงมันก็เข้าบ้านพอดีครับ
ได้
มันพองขึ้น
ได้ ได้วางตรงนี้
โต้ดูมันพอง
ลองตัวอะไรนะ
ฝนตกแล้วครับท่านผู้ชม
เอาวางตรงนี้
หายใจ
โอ้ยมาให้โชคให้ลาภอีหลี
เอ๊ะไม่
นี่ครับ
เอาเอาวางมันมันตรงนี้อ่ะ
นี่กบนี่เลขแปดเก้าแปดนี่
หรือหาเจ็ด
นี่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 
หาหานี้
นี่นี่
ได้
โอ้เลขเลขเลขเอ้ยแก้วแก้วเลขเลขอยู่ข้างๆเลยนะเนี่ย
แล้วก็แล้วก็ แล้วก็
จับจับ
อะไรลูก
เอาเอาวางไว้ตรงนี้อ่ะ
จับก่อน จับมาดูก่อนเออเนี่ยชัดเลย
ได้
นี่นะนี่จะป้อง
ได้
น่ะสี่
ได้อ่ะ
เนี่ยเนี่ยมันพองแล้วมันเห็นเป็นเลข
ได้ อ่ะ
พูดชัดเจนเลย
ได้ได้
เหมือนเจ็ดสี่เนาะ
ได้ได้
ใช่ใช่ใช่
เหมือนไหม
ได้
เหมือนคือมันกลับหัวนะนี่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 อันนี้คือเจ็ด
ได้ได้ได้ ได้
อืมเจ็ด
นี่สี่
แต่สี่เนี่ยชัดแห้งนะ
เออ
เจ็ดสี่หาบ่
ได้
สี่เจ็ดห้า
ได้ใส่วางไว้
มันเป็นเหล็กเก่าๆเลย
สี่ห้า
เออ
สี่
ได
สี่ห้าสี่ห้าหนึ่งหรือว่าสี่
้
นี่ห้า
ห้าเจ็ด
เออนี่ห้านี่เจ็ด
อืม
แมนสี่ห้าหนึ่ง
นี่สี่ห้าหนึ่ง
อืม
เลขนี่ละสี่ห้าหนึ่งนี่สี่ห้าเจ็ดตัวเดียวกัน
ฝนกับตกวันนี้
ฝนตกแล้วครับท่านผู้ชม โอเคนะครับท่านผู้ชมครับฝนตกแล้วครับ ผมก็ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้นะครับขอให้ทุกท่านผู้ชมเข้ามารับชมคลิปนี้ครับ ก็เป็นแค่ความเชื่อส่วนบุคคลเนาะครับสำหรับตัวเลขที่อยู่บน อ่าอึ่งนะครับอึ่งมันมาให้โชคครับท่านผู้ชมกับพิจารณาเบิ่งครับ เพื่อเป็นแค่แนวทางเนาะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ ขอให้ทุกๆคนโชคดีครับ